เมื่อเช้านี้ได้ฟังคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ท่านพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพและอาหารการกิน ที่ทำให้คนเรานั้นมีอายุเซลล์อ่อนกว่าอายุจริงเป็น 10 ปีนะคะ บอกว่าอายุใบหน้าของท่านน่ะอายุ 60 นะคะ แต่ใบหน้าเหมือนกับคนอายุ 30 นะคะ ปัจจัยที่ท่านบอกนะว่าอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ อันที่หนึ่งก็คืออย่ากินอาหารแปรรูปเยอะ งดเลยอาหารแปรรูปที่ผ่านกรรมวิธีนะพวกแฮมพวกฮอทดอกชิ้นหมูยอกุนเชียงอะไรพวกที่มันผ่านกรรมวิธีเยอะๆแล้วอยู่ได้นานๆ อาหารอะไรก็ช่างที่อยู่ได้นานๆแสดงว่ามีสารกันบูดมาก มีสารที่ป้องกันเชื้อราป้องกันการบูดเน่าน่ะเยอะไม่ควรรับประทานอย่างยิ่ง ควรรับประทานอาหารสดใหม่ในทุกวันนะคะ ข้อที่สองการนอนหลับพักผ่อนนะนอนหลับพักผ่อนควรให้ได้ 7-8 ชั่วโมงนะและก็ให้หลับลึก หลับลึกๆอย่างน้อยก็2 ชั่วโมงขึ้นไปบอกว่าถ้าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็นอนต่อนี่มีผลอะไรไหมไม่มีผลนะทำได้ แต่ต่อเนื่องให้มันได้ 7-8 ชั่วโมง หลับลึกเพื่อที่ได้โกรทฮอร์โมน เพื่อที่ให้ร่างกายนั้นซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะอันที่สองนะอันที่สามทีนี้ก็คือการออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายเบาๆตามอายุตามวัย อย่าหักโหมนะคะอย่าหักโหม ดีที่สุดคือการเดิน การเดินเดินช้าสับเดินเร็ว เดินก็ไม่ทำลายข้อต่อกระดูกไม่ทำลายร่างกายของเราเนาะและออกกำลังกายนั้น อย่าให้หัวใจเต้นเร็วจนเกินไปนะคะที่แบบว่า120ขึ้น150เนี่ยมันอันตรายต่อเรานะคะ หัวใจเราจะวายนะคะให้พอดีอย่าเกิน100จะพอดีที่สุดนะคะ สรุปก็คือ1อาหารดี2นอนดี3ออกกำลังกายดี4อากาศดีนะคะ ตื่นเช้าเช้ามาให้สายตาได้รับ แสงอาทิตย์ จะไปกระตุ้นสมองนะคะ ทำต่อเนื่องสมองจะถูกกระตุ้นให้บอกว่าเราเริ่มต้นวันใหม่แล้ว เริ่มนับหนึ่งจากแสงอาทิตย์ที่เข้าไปในตาได้จะ สมองสั่งการเนี่ยให้ตื่นแต่เช้านะคะ เนี่ย อากาศดีนะคะ น้ำดีพี่น้อง นะคะ น้ำนี่ ต้องเป็นน้ำเปล่า น้ำสะอาดบริสุทธิ์ อย่างน้อย 2-3 ลิตรต่อวัน เพื่อที่จะขับสารพิษออกนะจากร่างกายนะคะ ข้อที่5ก็คือลำไส้ล้างลำไส้นะคะให้สะอาด ดีท็อกลำไส้ล้าง ลำไส้นะพอลำไส้สะอาดแล้ว จุลินทรีย์ที่ดีก็จะทำงานได้ดีเยี่ยมนะคะ ระบบต่างๆในร่างกายเราก็จะ ทำงานเป็นปกติจะสมดุลนะคะ ระบบต่างๆสมดุล เราก็จะร่างกายแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ นี่คือ คุณหมอของประเทศญี่ปุ่นท่านให้ข้อคิด ท่านทำมาเนี่ยนะคะให้พวกเราได้ มีความรู้นะคะในเรื่อง ดูแลตัวเองนะคะให้อ่อนเยาว์ให้อ่อนวัยสุขภาพดีค่ะก็ขอฝากเท่านี้นะคะคุณย่า ฝาก ไว้เท่านี้ให้ดูแลตัวเองนะคะรักตัวเองให้มากนะคะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆทุกคนค่ะ